เราแอบไปก่อน นั่นไง มีจริงด้วย โอ้โห แม่งเฮ้ย มี2ตัวว่ะ เอาไงดีวะ เราไม่มีกระสุนนะฮะ เราไม่สามารถสู้2ตัวนั้นได้นะครับ เดินยังไงวะ เดินทางไหนวะ จะเดินไปทางนี้ด้วย ขอร้องอย่าเดินทางนี้ อย่าเดินทางนี้ไอ้บ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Real Live.Gamer นะฮะ เกมนี้มันโหดมากเหรอครับ ซอมบี้โหดมากครับ โหดกว่า Days Gone อีกครับ Days Gone นี่คือสิวๆเลยฮะ เกมนี้ซอมบี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยฮะ โอเค เราจะต้องไปไงเนี่ย แป๊บนึงนะ เสียวๆอยู่นะฮะ กลัวเหมือนกันนะเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะ พี่จะพยายามทำให้ได้นะครับ เพื่อทุกคนนะฮะ โอ้โหคุณดูเกือบหล่นนะฮะ กระโดดขึ้นบนได้ไหมอ๋อ ทางนี้ครับ โอเค สวยฮะ แล้วก็ต้องกระโดดไปทางนู้นต่อ โอ้โห ยากแล้วครับท่านผู้ชมฮะต้องพยายามครับทำให้ได้ฮะ โอ้โหแม่งเอ้ย กูจะตกมาดินะฮะ เอลลี่พูดคำว่าเชี่ยเลยนะฮะ โอเค มันเงียบๆแปลกๆวะพี่ว่ามันต้องมีอะไรทีหลังแน่เลยอะมันเงียบเกินไปอะเงียบจนพี่แบบกลัวๆเนี่ย เวลาเจอซอมบี้แล้วไงครับ ไอ้คนดูบอกร้องได้น่ากลัวมากนะครับ ซอมบี้เหรอครับ เปล่าพี่นี่แหละ เฮ้ย เสียวๆว่ามีอะไรวะ ไม่กล้าเปิดไฟก่อนเลยพี่กลัวมากเลย ข้างล่างมีอะไรบ้างเปล่าวะ เฮ้ยแม่งเอ้ยซอมบี้ ไอ้เวน มีซอมบี้ที่สวมชุดเกราะด้วยนะครับ โอ้โหแป๊บนึงนะพี่ขอดูให้ดีๆก่อน มี2ตัวนะครับ มี2ตัว มีตัวหนึ่งสวมชุดเกราะนะต้องระวังนิดนึง มันจะเห็นเปล่าวะ แม่งพี่โคตรเสียวเลย เอ้าเวนเดี๋ยว โอ้โห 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 แม่งเอ้ยกูเวนละ โอ้ย โอ้โห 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 เวน แม่งเอ้ย เอ้าเวน เฮ้ยแม่งเห็นไอ้เวนเห็นอีกแล้ว ทำไงดีวะ แม่งเอ้ยเห็นไอ้บ้า โอ้โห เฮ้ยเวนเดี๋ยว อย่าพึ่งไอ้เวนอย่าพึ่ง ไม่เลย ทำไงดีวะ แม่งหลายตัวเกินว่ะ โอ้โหโอ้โหแม่งเฮ้ยกูต้องไปเจอตัวบ้าอะไรดีวะ แม่ง กูตายไปเนี่ยกูตายไปเนี่ยอย่าบังอย่าบังขอร้องอย่าบังกูอย่าบังกูอย่าบังกู โอ้โหโอ้โหแม่งเจอ แม่งเฮ้ยกูรอดได้ยังไงวะ ไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับไปลุยต่อครับท่านผู้ชมฮะโอเคพี่หมาเช็คก่อนเฮ้ยมีมุมนี้พี่ว่าพี่ไม่รอดว่ะ พี่ว่าพี่ต้องจัดแล้วล่ะ โอเค ดีน่าจัดการให้แล้วครับกระสุนเหลืออยู่3นัดแต่ผู้ชมตอนนี้นะครับถ้ามาอีกก็ ตัวใครตัวมันแล้วครับนะฮะวิ่งป่าราบอ่ะพี่บอกเลยโอเคเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนเผื่อมีกระสุนให้อีกโอ้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยพี่กลัวแบบมีตัวอะไรอยู่อีกอะ มีไหมวะ โอเคมาอยู่นะครับโอเคไปต่อครับท่านผู้ชมฮะเฮ้ย กำแล้วผู้ติดเชื้อโอเคเรารอมันมาก่อนนะฮะเห็นบอกว่า หวังว่าจะไม่เห็นนะ จัดการนะจัดการนะฮึบ โอเคต้องฆ่าปิดปาก สวยงามครับ สวยครับ โอเคฮะ เรียบร้อยครับน่ากลัวมากเลยผู้ชมฮะ ไม่รู้จะมีกี่ตัวนะ พี่ก็เสียวๆอยู่เราแอบไปก่อน นั่นไงมีจริงด้วยโอ้โหแม่งเฮ้ยมี2ตัวว่ะเอาไงดีวะเราไม่มีกระสุนนะฮะ เราไม่สามารถสู้2ตัวนั้นได้นะครับเดินยังไงวะเดินทางไหนวะ จะเดินไปทางนี้ด้วย ขอร้องอย่าเดินทางนี้อย่าเดินทางนี้ไอ้บ้าเดินทางนี้ทำไม เวนเนยสวยแล้วไม่มีของ หนี หนีเร็ว หนีเร็ว ไม่กูไม่มีปืน เดี๋ยว มัน ตายวะ ไม่ปืนหมดวะ ทำไมเขายิงไม่โดนเลยวะ เอ้าเวนเอ้ย เฮ้ยดีนะเอาใหม่ มันก็ดันเห็นเร็วดิจัดการ ก่อนเร็วเร็วโอเคเอาใหม่ เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเร็วเดี๋ยวมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วไอ้บ้ามันจะมาแล้วเร็ว โอ้โหแม่งไอเวนมันมาแล้วไอ้บ้าเอ้ยกูก็อุตส่าห์จะแอบแล้ว มันใช่เวลาไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหแม่งอยู่ที่นิ่งอะอยู่ที่นิ่งอะขอล็อก อยู่นิ่งอะ โอเคเสร็จไปหนึ่ง เหลืออะไรวะ แม่งเอ้ยไอ้นี่มันก็อยู่ โอเควันดีวะ อึ๊บโอเคหลบก่อนหลบก่อน มีของให้กูไหมขอของเลยขอของเลยโหแม่งรอดเฉยกู รอดหวุดหวิด รอดจริงเปล่าวะหรือว่ารอดไม่จริงวะ แม่งหลอกกูวะ เสียวๆเนี่ยรอดจริงเปล่าวะ แม่งอย่าวิ่งมาทางนี้ดิไอ้บ้า ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ อย่าหันมากูขอร้องอย่าหันมา ฮึบ แม่งรอบนี้กูรอดรอบนี้กูรอดเอาดิรอบนี้กูรอดรอบเมื่อกี้กูไม่รอดแต่รอบนี้กูรอดเอาดิเนี่ยฮะ งั้นเดี๋ยววันนี้พี่หมาจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มาลุยต่อนะฮะกับเกม The Last of Us Part 2 นะฮะ
I never would have let you do this by yourself.
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยสนุกมากๆเลยนะครับ